ก็ขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องของ CutiePie Channel ค่ะ สำหรับวันนี้เราพกทุนมา หนึ่งพันสองร้อย บาทมาอยู่ในหน้าของ ยูฟ่า หกห้าหก ค่ะ วันนี้มาเล่นราชวงศ์โอเปร่ากันนะคะทุกคน อือหือวัดแตกอีก มาดิมาดิ โอ้โห หกร้อยสี่สิบสอง บาทเล่นเป็นสามสิบ บาท เงินรางวัลก้อนโตแตกจ้าทุกคน หกร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจุดห้าศูนย์สตางค์นะคะ ไปเราจะไปกันเรื่อยๆเลยเนาะ อืม เพิ่ม bet นิดนึง โอ้โห ซื้อ ลด bet แล้วก็ซื้อ feature มาละห้าบาทแล้วทุกคน scatter มาแล้วนะ อือหือ มาอีกสักตัวสิ อือหือ ไม่มาแล้วนะ มาสี่ตัวห้าตัว ชนะการรางวัลหมุนสี่สิบครั้งจ้า ไปเริ่มกันเลยค่ะ ใน ให้เข้า โอ้โห เพิ่ม bet ปัดออก นี่เราจะเหลือแต่หน้าแบบหน้าจีนนะ นี่รองเท้าคูณไป อือคูณไป ร้อยสองบาท ต่ออีกดิ คูณไป สามร้อย คูณไปดิ อื้อหือ คูณ คูณแปดเข้าไป อีกดิ อื้อหือ ไม่เข้านะคะทุกคน แต่ว่าเงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วนะ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทจ้า ปัดไป นี่ ปัดวัดมา โอ้โห สุดยอด ใครทำไม่ได้อย่างนี้บ้างเนี่ย นี่ สิบหก คูณหก สามสิบสองนะทุกคนนะ ตอนนี้เราเหลืออีกหกการหมุน ปัดวัดมา หรือว่ายังไง นี่ ปัดวัดมา โอ้โห คูณสองเข้าไป ต่ออีกพี่ อือหือ คูณสี่ สามสิบบาท เอมา ไม่มาเว้ย หกสิบแปดบาทนะทุกคน เมื่อกี้ อือหือ เก้าบาท ได้น้อยแต่ได้เรื่อยๆนะทุกคนนะ ปัด อื้อหือ ตัวอักษรออก เอาแต่ตัวเลขจีน เอาแต่ตัวจีน หืม อย่างเงี้ยแหละมันได้เยอะ โอ้โห ถ้าได้อีกทีหนึ่งนะ รวย บอกเลยรวย ปัดตัวหนังสือออก นะ อื้อหือ รองเท้ามาบ่อย คูณสองไปสามสิบ ยังไง ยังไงอีก ไม่ ไม่ ไม่มานะนะทุกคน อือหือ เราก็ได้แบบ เกือบพันแล้วนะตอนนี้ โอ้โห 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 แจกแล้วสงสัยไม่แจกอีก สิบห้า การหมุนฟรีเงินรางวัลรวม หกร้อยหกสิบแปด บาทจ้ารับเงินรางวัลกันค่ะ แล้วเราเนี่ยก็จะ พอเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนสำหรับยูฟ่าหกห้าหกจ้า ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้พกทุนมาแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ได้กำไร แปดร้อย บาท แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ